เล็กนะคะ ตัวผู้เนี่ย2เซนครึ่งตัวเมีย6เซนนะคะ ตลอดลำตัวก็จะเป็นสีชมพูหรือชมพูอ่อนสลับขาวแบบนี้ ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีได้ระหว่างวันขึ้นอยู่กับความชื้นและความเข้มของแสงนะคะ ขาเนี่ยจะขยายออกเหมือนกับปลีกของดอกไม้ มันชอบอาศัยอยู่ตามใบไม้ ซึ่งซ่อนตัวของศัตรูได้อย่างน่าเนียนนะคะ
จ๊ะเอ๋
เคลื่อนไหวได้รวดเร็ว
มาเลยมาเลยมาเลย
ช่วงฤดูผสมพันธุ์ถ้าตัวเมียไม่พร้อมตัวผู้
เอามาให้ยายเลยขอ
ตัวเมียจะ
เร็วเร็วเร็วยายขอไวไว
สวยงามนะคะอีกประเภทหนึ่ง
มานี่มานี่มานี่ ตึงตึงตึง จึงจึง จึงจึงจึงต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 ึง จึงจึง จึงจึงอีอีอี อิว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  ดึงดึง ดึงดึง
สัปดาห์นี้ครับไทยลีกจะกลับมาแข่งขันอีกครั้งครับโดยวันนี้ครับมีงาน Meet the Warrior ที่รัชมังคลากีฬา
ว่ายังไง ว่ายังไง
ในวันเสาร์สุดสัปดาห์นี้บีจี
มาเร็วๆเลยเอามาคืนยาย เออเอามาคืนยายก่อน
ยอมรับว่าการเจอ
มาหวีมา
ยากครับ
หวีมาคืนยาย
เกี่ยวเยอะ
มา
ขณะที่ฉลามชล
เออเก่งมากเลย
2อยู่อันดับ3ตอนนี้ครับอยู่19คะแนนวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ
สายไหมเก่งอะลูก นะ เออเก่ง
กลับมาใช้สนาม
น่ะเล่นลูกคิดน่ะ
ครั้งนะครับหลังจาก
ลูกคิดอยู่ข้างล่างอ่ะ
ไฟดับในสนาม2ครั้งและมี
ลูกคิดอยู่ข้างล่างน่ะ
โปลิศเทโร
เร็ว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  ไปไหนไปไหนลูก
เจ้าท่าร่วมกับการท่าเรือแห่งประเทศไทยและการไฟฟ้านครหลวงได้ปรับ
ไปไหน เรียกตาดิ
ในสนามแพทสเตเดียมให้
ตาเอ้ยยายจะล้างชาม
ที่ไทยลีกได้ไปตรวจสอบเมื่อวาน
จะดันทำไมเดี๋ยวรั้วพัง
อีกครั้งว่าจะสามารถ
มานี้เร็ว
ในการที่
เด้ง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 วันนี้สระผมให้
ได้หรือไม่
เออ
จากฟุตบอลครับไป
เร็ว ผมยังไม่แห้ง
โต๊ะเล็กหรือฟุตซอลกันบ้างครับ
มาทางนี้เร็ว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 
ไฟ 2020 ทีมไทยเอที่มีโค้ชปูปิสคุมทีม
จ้าเอ๋มาทางนี้เร็วเร็วเร็วเอฟเอฟเอฟเนี่ยใครเอฟ
ผู้คุมทีม
ใครเอฟนะ
ในช่วงโควิดนัดแรกในไทยเอจะเจอออลสตาร์ฟุตซอลลีกอีกคู่ไทยบีเจอออลสตาร์บราซิล